สวัสดีค่ะวันนี้น้องอะตอมจะมาปลูกหอมแดงค่ะ หอม กระถาง ดิน ใส่ยังไงอะแม่
ก็ดินใส่กระถางเลยค่ะ
ดิน หอม หอมมี7 อัน
ปลูกเลย
กดยังไงกด อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่
ไม่ต้องแน่นใช่ไหม
ไม่ต้องแน่นมากให้มันทุ่มๆนิดนึง
เดี๋ยว
ประมาณนั้นแหละ แล้วก็เป็นวงกลม
ปลูกเป็นวงกลม
ใช่อย่างนี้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  แล้วก็เอาดินกลบ
กบให้หมดเลยเหรอ
ให้มันโผล่มานิดเดียวพอ
แค่นี้นะ
เอาดินกลบให้หมด เติมดินนิดนึง ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไร
รดน้ำ
รดน้ำ
มันไม่เจาะอะ
เบาๆ
เสร็จแล้ว
อีกนิดนึง พอแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะโตแค่ไหนนะคะ บ๊ายบาย